หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรขหนองคายเพิ่นก็ได้รวบหนุ่มลาวขณะกำลังลักลอบนำรถข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับสารภาพได้ค่าจ้าง สองพัน บาท มื้อนี้ครับที่หน้าสภ.เมืองหนองคายพันตำรวจโทเรืองยศผู้แช่มโชติรองผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองหนองคายครับพร้อมหัวหน้าสถานีเรือหนองคายเจ้าหน้าที่นรขตำรวจภูธรเมืองหนองคายและเจ้าหน้าที่ตม.หนองคายได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมตัวท้าวกี่ปะกังเว ซึ่งเป็นชาวลาวอยู่บ้านหนองแห้วเมืองหาดทรายฟองแขวงนครหลวงเวียงจันทน์พร้อมรถจักรยานยนต์แบบวิบากบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าหน้าที่นรขสถานีเรือหนองคายส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกุมตัวได้ที่จุดจอดเรือบ้านบอนมูซีตำบลหาดค่ำอำเภอเมืองหนองคายบางตอนดึกของคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่าสิมีการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ข้ามแม่น้ำโขงที่จุดดังกล่าวจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาฮู้และส่วนที่กำลังกับหน่วยงานข้างเคียงนำกำลังออกสกัดได้จับกลุ่มแต่ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนได้ทิ้งรถนะครับแล้วก็แล่นหนีไปโดดลงน้ำแม่โขงหลบหนีไปในความมืดได้สองคนสามารถจับกลุ่มได้เพียงท้าวกี้ไว้เพียงคนเดียวนะครับจากการสอบสวนท้าวกี้เพิ่นให้การรับสารภาพว่าเป็นช่างซ่อมรถ นะครับอยู่ที่บ้านของเพิ่นคือบ้านหน้าหนองแห้วนะครับเมืองหาดทรายฟองสปป.ลาวพุ่นละได้รับการว่าจ้าง สองพัน บาทจากคนลาวสองคนบ่ทราบชื่อที่หลบหนีไปได้ครับ